สวัสดีครับ คลิปนี้เราก็มาส่งงานกันที่บ้านหนองผือนะครับ จังหวัดหนองคายนะครับ ก็เป็นชุดเครื่องเจาะ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ซีซี ครับ นะฮะพี่เขาต้องการใช้ดอกเจาะขนาด แปด นิ้วสำหรับรุ่นนี้จะใส่ดอกเจาะได้ตั้งแต่ สอง นิ้วถึง สิบหก นิ้วนะครับ สิบหก นิ้วก็ สี่สิบ เซนนะฮะเหมาะสำหรับงานพวก สวนปาล์มงานยางพาราหรือไม่ก็เป็นขุดหลุมเสาตอหม้อนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินสี่จังหวะนะครับ มีน้ำมันเครื่อง นะเป็นเครื่องประเภทเดียวกับเครื่องสูบน้ำนะครับ อะไหล่สามารถใช้แทนกันได้นะครับ ก็จะมี ชุด ด้านบนนี้จะเป็นเชือกดึงสตาร์ทนะครับ เชือกดึงสตาร์ท ข้างบนนี้จะเป็นพัดลมระบายอากาศนะครับ แล้วก็ตรงนี้ จุดเติมน้ำมันเครื่องเช็คระดับน้ำมันเครื่องนะครับ สวิตช์ เปิดปิด หมุนทวนเข็มคือปิดนะครับ หมุนตามเข็มคือเปิดนะครับ แล้วก็ท่อไอเสียอยู่ด้านนี้นะครับ ด้านหน้าชุดลูกสูบนะฮะหัวเทียนอยู่นี่นะครับ เป็นระบบ คาร์บูเรเตอร์เป็นลูกลอยนะครับกรองอากาศตรงนี้นะครับ ตรงนี้ กรองอากาศเรา เวลาเราทำความสะอาดนะครับ จะมีตัวล็อกอยู่ด้านบนตรงนี้นะครับ กดล็อกตรงนี้สองตัวตรงนี้นะครับ คันเร่งตัวนี้นะฮะ เครื่องทำงานตามจังหวะการเร่งนะครับ ถ้าเราไม่เร่งดอกเจาะจะไม่หมุน ครับ ฝั่งนี้คันเร่งตัวนี้ ใกล้ๆนิดนึง ตรงนี้จะเป็นสายคันเร่งนะครับ ตรงนี้ใช้ไปนานๆอาจจะเคลื่อนนะฮะให้เรามาปรับตัวนี้นะปรับที่ตัวนี้หรือตัวนี้ปรับ ปรับ อะไรปรับปรับสลิงนะครับ ปรับสลิงสายคันเร่งตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ปรับปลอกนะฮะถ้าปลอกมันเคลื่อนเข้าไปเยอะมันก็จะเร่งไม่ขึ้นนะครับ ตัวนี้โช้คอยู่นี่นะครับ เวลาเราใช้งานเวลาเราโช้คเราดันเข้านะฮะ ดันเข้า นะฮะ ตอนสตาร์ทเครื่องนะครับ เครื่องติดแล้วดึงออก ใช้งานปกติคือดึงออกนะครับ ถังน้ำมันความจุหนึ่งลิตรครับ ใช้น้ำมันเบนซินหรือน้ำมันแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า นะครับ แล้วก็จะมีชุดท่อน้ำมันนี้นะฮะ มาเข้าคาบู ครับผม กว้านสลิงนะครับ ตัวนี้ใช้ ใช้กว้านสลิงนะฮะเป็นระบบลอกนะครับ ใช้ควบคุมการขึ้นลงนะฮะ ตัวนี้ ตรงไหนเอ่ยตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นที่เหยียบนะกัน กันไม่ให้เครื่องหมุนนะเหยียบล็อกไว้ล็อกระดับไว้นะครับ เพลา เพลาสำหรับใส่ดอกเจาะเนี่ยถ้าเป็นดอกใหญ่ สิบหก นิ้วจะเป็นเฟืองนะครับ สวมเข้าได้เลยนะครับ แต่ถ้าเป็นดอกเล็กกว่า สิบหก นิ้ว จะใช้ตัวอะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับ แปลงเป็นเพลากลม เพราะนั้น ดอกเล็กดอกที่ขายตามท้องตลาดทั่วไปสามารถที่จะเอามาใส่กับเครื่องรุ่นนี้ได้นะครับ ตัวดอกเจาะของผม อันนี้ได้ทดลองไปหน่อย อดอกเจาะจะเป็น ตัวนี้เป็นดอกเจาะฟันปลานะครับ ช่วยในการขุดดินแข็ง ดินที่นี่เป็นดินลูกรังนะครับ เป็นดินลูกรังถม นะฮะ แล้วดินมีความชื้นครับ ขุดง่ายนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันครับ อ่ากดสวิตช์ครับ กดล็อกก่อนครับ เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เราตั้งให้ตัวดอกนี้อยู่ตรงกึ่งกลางก่อน ตั้งลงมาเลย อ่าตั้งให้ปักดินลงมาครับโอเคแล้วก็ค่อยเร่งเครื่อง ครับ ครับ เมื่อเจาะได้ระดับที่ต้องการเราก็ยกเครื่องขึ้นนะครับ มีกรล็อกนะล็อกไว้ไม่ให้เครื่องหล่นครับ ครับก็ขอสัมภาษณ์พี่หน่อยครับแนะนำตัวนิดนึงครับพี่
ที่ผม อยู่ที่จังหวัดหนองคายครับ
ที่หนองคาย
อำเภอท่าบ่อครับจังหวัดหนองคาย
อำเภอท่าบ่อครับพี่พี่อะไร
เด็ดครับ
พี่เดช พี่ประเดช
ครับ
พี่เดชนะครับครับก็พี่เดชนะครับซื้อเครื่องนี้นะตัวหนึ่งร้อยเก้าสิบหก ซีซีนะครับของพี่จะเอามาใช้งานอะไรบ้างครับ
มาว่าจะคิดว่าจะเอามาเจาะปลูกต้นไม้ครับ
ปลูกต้นไม้อย่างเดียว
หรือไม่ถ้ามีงานล้อมรั้วก็เจาะ ล้อมรั้วได้ครับ
งานล้อมรั้วหมายถึงไปรับรับงานใช่ไหมรับจ้างหรือว่าล้อมของเรา
ครับ ล้อมของเรานี่แหละครับ
อ๋อครับผม ก็พี่เขาเอาดอกไว้สองดอกนะใช่ไหม
ครับ
ก็เป็นแปดนิ้วกับแปดนิ้วเนี่ยงานปลูกต้นไม้จะใช้แปดนิ้วขึ้นไปแล้วก็งานล้อมรั้วก็เป็นไซส์หกนิ้วนะครับเล็กกว่านี้นิดนึง ไซส์หกนิ้วจะพอดีกับเสาเข็ม นะ
ครับ
ของพี่ปลูกอะไรครับใช้แปดนิ้ว
ปลูกต้นไม้ทั่วไปแหละครับผลไม้พวกครับ
ทั่วไปพวกผลไม้ อ่าครับ
มะม่วงพวกอะไร
ครับ
พวกไม้สัก
เมื่อกี้เมื่อกี้ได้ลองเจาะแล้วครั้งแรกเลยใช่ไหมครับ
ครับ
ที่จับเครื่อง
ครับ <chuckles>
ครับเป็นไงบ้างครับ
ก็ใช้ดีครับ ใช้ง่ายสะดวกครับ
ครั้งแรก ครั้งแรกก็เจาะได้เลย
ครับ
สบายสบายนะ มันง่ายไหม
ง่ายครับ ง่าย
ง่ายเนาะการสตาร์ทก็เบา
ครับ
ตรงนี้ดึงก็เบาเนาะ
ครับ
แล้วก็เวลาลงนี่คือ ถ้าดินมีความชื้นเนี่ยสบายมากเลย อันนี้คือดินที่ว่าโหดก็คือจะเป็นดินประเภทดินลูกรัง ดิน
ครับ
มีหินนะฮะอันเนี้ยที่ว่าโหด แต่ว่าถ้ามีความชื้นดินทุกชนิดสบายมาก
ครับ
นะฮะครับเมื่อกี้ก็ได้ลองอพี่เขาลองเจาะมาแล้วนะฮะลักษณะดินนะครับ จะเป็นลูกรังประมาณนี้เม็ดประมาณนี้เลยนะครับอันนี้เป็นดินลูกรังถมประมาณนี้ครับครับหลุมที่ได้นะของพี่เขาต้องการขนาด แปด นิ้วนะก็งานก็จะไว คือถ้าเราใช้ดอกขนาดเล็กนะการเจาะก็จะไว เพราะรุ่นนี้สามารถเจาะได้ถึงขนาด สี่สิบ เซนนะครับ ความกว้าง ความลึกของดอกก็มาตรฐานก็คือลึกอยู่ที่ หกสิบถึงเจ็ดสิบ เซนนะครับ ถ้าเราเจาะลงไปมิดดอกเลยก็คือได้ เจ็ดสิบ เซนนะครับ ครับผม ก็ขอบคุณมากครับพี่สำหรับ
โอเค ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
การอุดหนุนนะครับ ถ้ามีปัญหาอะไรพี่โทรหาผมได้ตลอดนะครับ
โอเคครับ
ขอบคุณมากครับพี่
ครับ